สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแจ๊ส ชวนชื่นตั้งใจให้ของขวัญครอบครัวถึงจบแค่ป.6 แต่ก็มีปัญญาซื้อได้พาไปดูความเคลื่อนไหวในชีวิตล่าสุดแจ๊ส ชวนชื่นซื้อคอนโดใหม่หัวหินติดทะเลสวยมากๆเมียบ่นสร้างหนี้ใหม่อีกแล้วแจ๊สลั่นไม่มีหนี้ไม่มีแรงผลักดันทำงานโดยเจ้าตัวได้เผยคลิปเปิดคอนโดใหม่แจ๊สแจงติดทะเลหัวหินวิวโคตรดีเผยว่าเป็นคอนโดกลางมีแม่แจงน้องแจงและแจ๊สหุ้นกันซื้อคอนโดครอบครัวมาเที่ยวจะได้มาพักแถมพามาดูตอนยังตกแต่งไม่เสร็จไม่วายถกเถียงกันเรื่องแต่งห้องอีกแจงบอกว่าไม่อยากได้แบบอึมครึมแล้วเบื่ออยากได้โทนชมพูก่อนพาไปดูห้องบุตรสวยมากแจ๊สพาไปดูรอบๆคอนโดพร้อมเผยที่มาคอนโดใหม่ตอนมาเที่ยวหัวหินนอนรถบ้านหัวหินบรรยากาศชิลริมทะเลที่ยูเรกาบีชคาเฟ่หัวหินมาเห็นคอนโดนี้ข้างๆแล้วชอบเลยชวนแม่แจงกับน้องแจงซื้อคอนโดสวยริมทะเลวิวดีมากๆเมียเมาสามีเพิ่งหมดหนี้สร้างใหม่อีกแล้วแจ๊สบอกคนเราไม่มีหนี้มันไม่มีแรงผลักดันทายาทเราแม่เราก็มานอนได้คอนโดอยู่ใกล้หัวหินแค่10 นาทีเงียบสงบมีนกยูงด้วยเพราะอยู่ใกล้อุทยานก่อนหน้านี้รายการวูดดี้โชว์วันอาทิตย์ที่ 27 ธันวาคม 63 ต้อนรับคู่รักสายฮาแจ๊ส ชวนชื่นและแจงแจงจิตพรหมยศที่ทำเอาผู้ชมในสตูดิโอฮากันท้องแข็งทั่วหน้าเมื่อวูดดี้วางแผนให้ทั้งคู่รวมหัวกันแกล้งทีมงานวูดดี้โชว์ด้วยการให้ทีมงานร่วมทำพิธีสะเดาะเคราะห์เฉพาะกิจให้กับศรีภรรยาโดยวูดดี้ได้มีการซ่อนกล้องเพื่อแอบถ่ายเอาไว้และด้วยอานิสงส์ที่สามีเป็นถึงดาวตลกเจ้าบทตัวท็อปของประเทศสาวแจงจึงขอเล่นใหญ่จัดเต็มจนทีมงานเชื่อหมดใจแจงบอกให้ทำอะไรก็ทำหมดทุกอย่างทำเอาสามีถึงกับเอ่ยปากชมด้วยความรักใคร่ว่าเมียตอแหลเก่งมากเมื่อได้รับคำชมแบบเต็มปากเต็มคำขนาดนี้มีหรือภรรยาสุดสวยจะยอมน้อยหน้าขออวยคืนแบบเบาๆว่าเก่งขนาดนี้เพราะประสบการณ์จากผัวล้วนๆแหละจ้าเรียกว่าหยิกแกมหยอกกันแบบแสบๆคันๆกันได้ทุกเม็ดแถมล่าสุดดูเหมือนว่าสาวแจงดูออร่าจับไม่น้อยเพราะหลังจากที่ปล่อยซิงเกิลเมียมึงตลอดไปออกมาก็ยอดวิวปังโด่งดังเกินหน้าสามีไปเป็นที่เรียบร้อยงานนี้ต้องขออภัยแจ๊สล่วงหน้าหากช่วงนี้ดูแย่งซีนไปสักนิดหลังจากนั้นแจ๊สแจงสนุกต่อกับเกมคำถามเหินฟ้าที่ได้เอมตามใจตุ๊ดที่ควงมากับแฟนหนุ่มเอื้อคู่รักไอดอลอีกหนึ่งคู่มาร่วมประสบการณ์ที่ทั้งเสี่ยงและเสียวโดยทั้งแจ๊สและเอมต้องห้อยโหนอยู่บนสลิงสูงปรี๊ดเพื่อตอบคำถามที่คนข้างล่างเลือกที่จะสู้หรือท้ากันทำเอาลุ้นไปทั้งสตูดิโอว่างานนี้จะรอดหรือจะร่วงเรียกได้ว่าสัปดาห์นั้นวูดดี้โชว์อัดแน่นไปด้วยความสนุกสุดฮาแบบครบรสเลยทีเดียวท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsroom.info ขอบคุณครับ